สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูจอยทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยกันหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูอูดอูดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูอูดอูดกันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูจงมา รูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้นะคะ ชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมู L O V E ซึ่งมีความยาวของด้านคู่ขนานนะคะ สิบเซนติเมตรและ สิบสองเซนติเมตรนะคะ และมีความสูง แปดเซนติเมตรค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูอูดอูดคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องค่ะ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มแทนค่ากันได้เลยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงนะคะแปดเซนติเมตรค่ะ คูณด้วยผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานนะ ความยาวของด้านคู่ขนานก็คือ สิบเซนติเมตรบวกกับ สิบสองเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณด้วยนำสิบบวกกับ สิบสอง นะคะ ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการตัดทอนนั่นเองค่ะ เราสามารถใช้แม่สองในการตัดทอนได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด นะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าตัวส่วนเป็นหนึ่งแล้วนะ ตัวเศษก็จะเหลือ หนึ่ง คูณ สี่ คูณ ยี่สิบสอง นะคะ ได้เท่ากับ แปดสิบแปด ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
จอยบอกได้เลยนะคะว่าคณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวค่ะ เด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ แล้วมาพบกับครูจอยในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ